7 ข้อคิดที่ได้จากหนังสือกล้าที่จะถูกเกลียด 1. เราไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาล บ่อยครั้งเหลือเกินที่เราทำตัวคล้ายดั่งเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ด้วยการมองคนอื่นเป็นแค่คนที่จะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อเรา แน่ล่ะ ความคิดเช่นนี้ย่อมมีบาดแผลกดทับภายในใจเพราะการกระทำของผู้อื่น 2. เลิกปรารถนาการเป็นที่ยอมรับจากผู้อื่น จริงหรือไม่ที่ความทุกข์ของเราทั้งหมดล้วนเป็นความทุกข์เรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่นๆ แต่หากจะบอกว่าเราไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อทำตามความหวังของใคร ก็อาจจะฟังดูเป็นทัศนคติที่เห็นแก่ตัวไปหน่อย แต่หากเราไม่ใช้ชีวิตเพื่อตัวเราเอง ก็จะไม่มีใครที่ไหนจะมาใช้ชีวิตเพื่อคุณ สุดท้าย การที่เราต้องการการยอมรับจากคนอื่น ก็จะทำให้เราใช้ชีวิตในแบบที่คนอื่นอยากให้เป็น 3. มนุษย์เปลี่ยนแปลงกันได้ เหตุผลใดกันแน่ที่ทำให้คนเราเปลี่ยนแปลงกันได้ และทำไมบางคนถึงยังยึดติดอยู่กับอดีต บางทีอดีตก็ไม่ใช่สาเหตุของปัญหานี้ก็ได้ แต่อาจจะเป็นเพราะเราต้องการที่จะบรรลุเป้าหมายที่ต้องการในปัจจุบันต่างหาก ที่ทำให้เราไม่ยอมเปลี่ยนแปลง 4. ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตแข่งกับผู้อื่น คงจะเป็นเรื่องยากเหมือนกันที่เราจะอดเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่น แต่ลองคิดดูนะ ว่าพวกเราล้วนแตกต่างกัน ฉะนั้นเราต้องเปิดใจยอมรับว่าเราล้วนแตกต่างจากคนอื่น แต่แม้เราจะแตกต่างกัน แต่ก็เท่าเทียมกัน ชีวิตจึงไม่ต้องแข่งขันกับใคร แค่มุ่งที่จะก้าวไปข้างหน้าก็พอแล้ว 5. จงยอมรับตัวเอง ไม่ใช่มั่นใจในตัวเอง สองคำนี้ฟังดูเผินๆอาจจะทำให้ความรู้สึกมีความหมายคล้ายกัน แต่ตรงกันข้าม สองคำนี้มีความหมายแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง การที่เรามั่นใจในตัวเอง ย่อมหมายถึงการลงมือทำในเรื่องที่ไม่มีทางทำได้ ซึ่งล้วนเป็นสาเหตุในการสร้างทัศนคติที่เป็นอันตรายต่อผู้อื่น แต่การยอมรับในตัวเองคือการยอมรับว่าตัวเองทำไม่ได้ในเรื่องที่ทำไม่ได้จริงๆ และในขณะเดียวกันก็พยายามพัฒนาตนเองอย่างถึงที่สุด 6. เราควรมีความสุขตั้งแต่วินาทีนี้ เชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนคงได้ยินคำเหล่านี้อยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นความสุขคืออะไร ทำอย่างไรถึงจะมีชีวิตที่จะมีความสุข การช่วยเหลือนับว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม และขณะเดียวกันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนควรพึงปฏิบัติ แต่หากการช่วยเหลือนั้นจะทำให้เกิดความสุขได้ เราย่อมต้องรู้สำนึกถึงการช่วยเหลือนั้นด้วย นี่แหละนิยามของความสุข 7. กล้าที่จะเป็นคนธรรมดา เราทุกคนล้วนอยากเป็นคนพิเศษ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เราทุกคนล้วนมีชีวิตผูกโยงกับเรื่องราวธรรมดาซะเสียส่วนใหญ่ บางครั้งการที่เรายอมรับการเป็นคนธรรมดาในวันธรรมดาธรรมดาในวันหนึ่งหนึ่ง ไม่แน่นะ วันนั้นอาจจะเป็นวันที่จะทำให้คุณมีความสุขอย่างที่ไม่เคยผ่านพบมาก่อน ก็อาจจะเป็นได้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความสุขกันทุกๆคนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ